สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รัฐเอ่อฮานอยนะคะฮานอยสูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณตีสองนะคะป๊าดแนวทางเจ้าแม่นะคะ กว่าจะมานะคะแอดก็เลย โอ้ที่แรกแอดว่าจะอัดคลิปแอดก่อนนะคะขี้ข้านค่ะ <laughs> ก็เลยโอ้ยทำใส่อันเดียวกันนี่ละให้ เอฟ ซี หาดูอันเดียวกันนะคะ วันอันวันไหนนะคะ วันไหนที่ไอ้นี่นะคะ อาจจะแยกกันนะคะ เพราะว่าของหลานมาตีสองตีสามนี่แอดก็ไม่ไหวนะคะ ทุกคนบ่ไหวเหตุอย่างดีโอ้บางทีมันก็ยังไม่นอนหรอกค่ะ แต่ว่ามันลุกมาอัดคลิปไม่ไหวแล้วมันง่วงค่ะ เพราะว่าต้องทำคลิปไว้เลยนะคะทำคลิปทำแนวทางไว้เลยนะคะ ตอนเช้าจะได้รีบปล่อยให้ เอฟ ซี เนาะเออบางครั้งอาจจะมีเอ่อแยกออกไปนะคะ ของแอดกับกับของหลานนะคะ เหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าโอ้มาดึกซะเหลือเกิน มันบ่ดึกเด้มันสิแจ้งแล้วค่ะตีสองตีสามแล้วค่ะอ่ะมาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะพอได้ไหมนะคะ พอหมานไหมนะคะ ใครได้แอดดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าน้อยแยกแอดตายเข่าหล่อเลยนะคะ วันนี้โอ้ยขออภัยหลายๆค่ะโอ้ยเจ้าแม่นะคะโอ้ยเจ้าแม่โอ้ยเสียดายเนาะหนึ่งแปดสี่ทุกคนเห็นไหมคะที่มันออกเออฮานอย วี ไอ พี เนาะหนึ่งแปดสี่ว่าซ้อนแอดเห็นอยู่นะคะป้าดตัวเน้นของนางวันก่อนเลยเนาะทุกคนเนาะเอาอีหยังคือสิมันมันจ่อง่ายบ่เดี๋ยวนี้สามตัวฮะป๊าดจ่อสามตัวนะคะ ขอให้มาอีกค่ะ ขอให้ปังกันอีกนะคะ ขอให้ได้อีกทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ได้ทุกวันนะคะ ทุกคนไม่ได้ได้ทุกวันตัวเด่นตัวรูดนางนะคะ ก็ลองดูเด้อค่ะ ใครจะไปวินใครจะไปรูดนะคะ แต่สามตัวนี้ก็ลองดูค่ะ ผู้ใดมีทุนก็จัดโหลดจ้ะเอานี่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะคะ ถามมาว่าทำไมคลิปถึงยังดูไม่ได้แอดไม่ได้เป็นสมาชิกดูได้ไหมนะคะ นี่แหละค่ะเป็นคลิปนี่แหละ คลิปพวกนี้แหละค่ะที่แอดอัดไว้ตีสองตีสามเนี่ยแหละค่ะ เอาอัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปโหลดไว้นะคะ โอ้พรุ่งนี้เช้าแอดไม่มา ถ้าจะว่าให้แอดตื่นขึ้นมาอัดตอนเช้านะคะ ตาย ตายพอดีค่ะ สามารถเอ่อ เอฟ ซี ไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้แนวทางแน่นอนนะคะ กว่าแอดจะตื่นนะคะ บางทีแบบมันตื่นมามันยังตื่นไม่สนิทนะคะทุกคน โอ้บ่ายโมงหุ่นเจ้าเจ้าสีใดแนวทางบ่เด้อนี่ละค่ะ คลิปพวกนี้ละค่ะที่ไปรอลงนะคะ รอลงให้ เอฟ ซี นะคะ ก็คลิปพวกนี้ละค่ะคลิปฮานอยคลิปลาวพัฒนานะคะ บางครั้งนะคะ สมาสมาชิกที่สมัครไปนะคะ ยังได้มาดูพร้อม เอฟ ซี เลยนะคะ <laughs> ขอต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการสนับสนุนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มีอะไรก็สอบถามได้นะคะเออเลขธูปนะคะ เห็น เอฟ ซี สอบถามกันมาเยอะเลยนะคะแอดไม่รู้ว่าไปปังหวยไหนกันเนาะนะคะ เลขธูปนะคะ เอฟ ซี สอบถามกันมาเยอะเลยแอดจุดนะคะเลขธูปจะจุดเฉพาะวันที่มีนะคะวันที่มีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะแต่เราก็จะเอาไปไปรอบโลกเลยนะคะส่วนตัวนะคะก็จะเอาไปรอบโลกนะคะส่วนตัวแอดแอดจะชอบเอาไปฮานอยนะคะใครเห็นเป็นตัวไหนนะคะก็แปลงเอานะคะทุกคนแปลงเอาเนาะนี่วันนี้นะคะอย่างเช่นห้าเก้า ห้าหกนี่วันนี้ก็ถือว่ามากระหน่ำเลยนะคะตัวที่แอดเห็นใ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 นไอ้นี่นะคะจะเข้าพรรษานะคะจะเข้าพรรษาในเจ้าที่อยากจะแรงอยู่เด้อให้แตกสามตัวหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าเป็นตัวแปลงเอานะคะอาจจะไม่ได้ไปหวยที่เราที่เราคาดหวังนะคะทุกคนเออแอดชอบเอาไปฮานอยค่ะโดยเฉพาะนอยกาชาดไปดีดีดีเด้อค่ะ อีหลีโดยเฉพาะนอยกาชาด ออกดีค่ะ นอยกาชาดนอยปกติเอ้ยหกแปดเก้าเนาะหกแปดเก้ามาหกเจ็ดเก้านะคะมีใครได้เอาไหมเนาะนี่หกเจ็ดเก้านี่ค่ะ เก้าหกเจ็ดนี่นะคะแอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะเจ็ดเจ็ดโอ้ยแตกสะพัดสะพืออยู่ เจ็ดเจ็ดนี่นะคะมีหกเจ็ดเจ็ดนะคะมีห้าเจ็ดเจ็ดมันมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดทุกคนโอ้ยเนาะอ่ะสองสามหกศูนย์ค่อยนี่จะออกวันไหนหอสองสามค่อยอู้ล่าออกจากการเป็นสองสามแล้ว เอามาดูกันนะคะนี่หนึ่งแปดสี่โอ้ยแต่อย่าลืมลุ้นเลขทูบเด้อค่ะเดี๋ยวอัดคลิปนี้แหละค่ะตีสามกับตีสามเดี๋ยวเขาจะไปปลุกเจ้าที่นะคะแล้วก็จะได้มานอนนะคะทุกคนจะไม่ตื่นนะคะ จะไม่ตื่นมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะถ้าแอดตื่นแล้วเดี๋ยวก็ไปไปตอบคอมเมนต์นะคะแต่ว่าแบบว่าบางทีปล่อยแนวทางนะคะตายยังไม่ลืมเลยนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะผิดผิดพลาดตรงไหนก็บอกได้นะคะอันนี้ได้เดี๋ยวแอดรีบ ดูนะคะถ้าตื่นขึ้นมาเนาะ เอานี่นะคะเด่นหกเจ็ดแปดเนาะก็ทำงานก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะก็แตกดีนะคะตารางก็แตกหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะแตกหกเจ็ดเก้านะคะแต่ว่าน้อยแยกไปไม่ได้นะคะแตกปกตินะคะแตก วี ไอ พี แตกพัฒนานะคะ วี ไอ พี เนาะเก้าห้านี่ตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะที่แอดเน้นให้เนาะได้กันไหมเนาะตัวเน้นๆเนี่ยแอดเน้นเนี่ยค่ะพวกนี้ค่ะเป็นที่ขีดขีดนี่คือตัวเน้นของแอดนะคะทุกคนเนาะเสียดายนะคะเกือบแตกสามตัวนะคะตารางก็แตกของเขาไปค่ะโอ้ยเจ้าแม่จึ้งมากๆเลยนะคะเจ้าแม่อุ้ยพุดะ ปื๊ดแตกสามตัวพัฒนาเน้นๆนะคะแตกสามตัวเอ่อกาอ่ากาชาดแตกสามตัวสามัคคีนะคะปื๊ดหมานบอแอด <laughs> โอ้ยพอได้ปนได้แจวน้ำมูอยู่จ้ะดีใจด้วยนะคะทุกท่านที่ได้นะคะหลานจึ้งมากเลยเนาะแต่ว่าอย่าทักอย่าท้วงนะทุกคนทักท้วงหลายก็บ่ได้เด้ ทักท้วงหลายก็บ่ได้เนาะโอ้ยนางทำให้แต่ว่าแนวทางนางนะคะ ก็สิเป็นแนวใด ก็เนี่ยค่ะดูกันไปนะคะ โอ้กลัวสีมาข่อยละ เออมือใดแล้วข่อยสิอันนี้มันอยู่หายหัวขัวมัน โอ้ตีสองตีสามว่าซั่นมันนั่นถ้ามันมันน่าสิมาเช้าโลดค่ะ นั่นรู้ว่าแอดต้องทำคลิปไว้นะคะ เอามาดูกันนะคะนอยกิจหกแปดนะคะนอยพิเศษสี่หกนอยปกติเจ็ดเก้านะคะนอย วี ไอ พี หนึ่งสามนอยกาชาติเก้าหนึ่งนะคะนอยสามัคคีสองสี่นะคะนอยพัฒนาหกแปดนะคะ กันเบิ้ลกันหามอีกนะคะจับได้เบิ้ลได้หามเก้าเก้าหกหกนะคะหนึ่งสองสามหลักร้อยนะคะลองดูเด้อแอดก็ทำตามภาษาของแอดนะคะอันนี้ตามสูตรนะคะทุกคนตามสูตรให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ดนะคะศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เก้าคู่นี้คือตามสูตรนะคะกลับหัวให้นี่คือตามใจฉันนะคะนี่กลับให้ด้วยหกหกหกเก้านะคะวันนี้ตรงหกหกแอดลืมกลับหกเอ่อเก้าเก้าให้นะคะ เม็ดเดียวศูนย์หนึ่งเอามาจากตรงไหนเอามาจากตรงนี้ค่ะนี่เก้าศูนย์ข่อยมากค่ะค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะแปดเจ็ดนะคะก็กันตัวนี้นะคะแปดเจ็ดสองสามเอสก็ตามของเอสแล้วค่ะตามยันลูกบวชนะคะอันนี้ก็เจ็ดสองก็จับมาจากในตารางนะคะเก้าหกเก้าสองนะคะก็จับเผื่อไว้นะคะเผื่อมันมานะคะอันนี้ก็เลขทูบนะคะแปลงแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะคะแล้วแต่แอดสิแปลงไปดอกเนาะ เอาแต่ว่าเลขทูบตัวจริงคืออันนี้นะคะแต่แอดเห็นอ่ะเป็นห้าหกแปดแปดนะคะแอดเห็นเนาะ เอามาดูตารางนะคะให้เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองแปดนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดเก้าเอ่อ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะคะฮานอยเราจะให้แค่นี้นะคะแล้วก็ระวังเนื้อระวังมันตีลังกานะคะ กิจหกแปดเนาะพิเศษสี่หกปกติเจ็ดเก้า วี ไอ พี หนึ่งสามกาชาติเก้าหนึ่งนะคะสามัคคีสองสี่เอ่อ พัฒนาหกแปดนะคะอ่าตามนี้เลยเด้อค่ะตามนี้เลยทุกคนอ่ามาดูสูตรล้านนะคะมาดูสูตรล้านกันเลยนะคะต่อไปเลยเนาะสูตรล้านนะคะ นี่นะคะทุกคนมาดูสูตรล้านนะคะโว้ยจึงมากๆเลยนะคะดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะห้าเม็ดเดียวนะคะเข้าหลักลงหลักร้อยไม่สนค่ะขีดเอาหมดนะคะพิเศษค่ะพิเศษมาก่อนเลยนะคะพิเศษเข้าไปก่อนเลยไม่มีตัวเจาะห้าเจ็ดแต่ในวินมีนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะแตกวินหมดเลยเนาะหกเจ็ดเก้านะคะน่าเสียดายมากนะคะหกเจ็ดเก้าเข้าไปที่เก้านะคะ เอ่อสองสองนะคะโอ้เข้าตัวรูดหมดเลยค่ะเก้าสองนี่ เก้าสองห้านะคะสองห้าโอ้ผู้ใดไปสองห้าบ่ เอาทุกคนถ้าไปสองห้ารอดหมดเลยได้มีสายรูดนะคะห้าเม็ดเดียวได้ตัวไหนบ้างนะคะห้าเม็ดเดียวได้เอ่อได้พิเศษนะคะได้ วี ไอ พี ได้กาชาดได้สามัคคีได้พัฒนานะคะ มาดูสามตัวนะคะเข้าตัวไหนบ้างนะคะสามตัวแตกนะคะสามตัวแตกเนาะสองห้าหนึ่งนะคะสองห้าหนึ่งกาชาดเลยนะคะหวานเจี๊ยบเลยบ่ดีใจด้วยนะคะหลายๆท่านนะคะไปกาไปได้แต่กาชาดหน่อยกิจไปไม่ได้นะคะโอ้ย สองหนึ่งห้านะคะเสียดายเนาะสองหนึ่งห้านะคะนี่สองหนึ่งห้านะคะสามัคคีเอาไปกินอีกนะคะ นี่สองห้าเก้านะคะมันเอาไปกินอีกพัฒนานะคะเอาไปกินบ่อยๆนะคะนี่สองเก้านะคะตัวเน้นเน้น วี ไอ พี นะคะเอาไปกินค่ะเรียบร้อยนะคะเก้าห้าตรงๆนะคะจึ้งมากเลยนะคะหกสองเก้านะคะเปิดงานมานะคะเปิดงานมาก็หกสองเก้านะคะนี่เนาะหกสองเก้าก็ได้มานะคะเออ เอฟ ซี บอกโอ้ยนึกว่าสิบ่ได้แล้วว่าซานเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตัวตัวรูดนางมาดีนะคะตัวรูดนางมาดีใครรูดนี่ใครรูดสองห้าใช่ไหมคะเนี่ยใครรูดสองห้าหรือว่าไปหมดเก้าสองห้าได้เด้งหมดเลยได้หนิบ่บ่ได้แค่เด้งนี่ค่ะ ป้านอกนั้นได้เด้งหมดเลยนะคะพุทธเก้าหาสองเต็มอยู่หน่วยพัฒนาหนึ่งเด้งสองเด้งโอ้ยหน่วยพัฒนาจะเด้งนี่แตกหมดเลยนะคะอุ้ยเลือดสแมนแตนนะคะดีใจด้วยกับ เอฟ ซี เด้อค่ะ เอามาดูนะคะมาดูกันนะคะแนวทางหลานนะคะมันจะตามตูดอีกไหมเนาะไม่ใช่มันจะออกเหมือนหนึ่งแปดสี่นั่นบ่ค่ะ เอาออกตัวได้ก็ออกโลดว่าแต่ข่อยถือน้ำแน่นะคะ มาดูนะคะวันพุธนะคะวันพุธซึ่งเป็นวันโกนนะคะวันโกนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อมีวันไหนบ้างนะคะที่แอดไม่เขียนผิดบ้างแอดละงงใจตัวเองนะคะแปดนะคะทุกคนแปดเม็ดเดียวนะคะสองห้าแปดค่ะสองห้าแปดนะคะห้าแปดห้าสองห้าแล้วก็สองแปดสองเจ็ดนะคะตัวเจาะตัวเน้นนะคะชุดสองตัวอยู่ที่ห้าแปดสองห้านะคะชุดสามตัวนะคะสองห้าแปด สองห้าเจ็ดนะคะสองสี่แปด สอง สองสี่แปดเนาะแปดเจ็ดศูนย์นะคะ วินนะคะทุกคนตัววินนะคะตัววินของหลานนะคะเดี๋ยวขีดอันนี้ให้ก่อนนะคะ เหมือนสิเขียนผิดเขียนถือตัวง่วงนอนแล้วนะจ๊ะ ยามนอนมันก็บ่ง่วงมันก็บ่นอนหรอกค่ะ เอาดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะกำลังมันๆเลยแอดว่าซานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอ้แอดค่ะ ลายมือก็แล้วแต่วันนะคะ <laughs> ปังกันไหมนะคะดีใจด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามและได้ค่าปลาทงปลาทูกันนะคะขอให้ปังกันทุกวันเด้อทุกคนเด้อ เอามาดูกันนะคะนี่นะคะทุกคนเนาะ อ้าววินนะคะสองแปดเออห้าแปดสองศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าแปดสี่แปดสี่หนึ่งเพิ่งจะมานะคะห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งนะคะห้าสี่ห้าสี่หนึ่งนะคะสองเจ็ดสองเจ็ดสี่นะคะทุกคนสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สองสี่สองสี่หนึ่งนะคะแล้วก็สองหนึ่งสองหนึ่งห้านะคะมีตัวไหนซ้ำไหมนะคะมีตัวไหนซ้ำไหมแจ้งแอดบอกแอดหน่อยนะคะแอดก็ว่าแอดเขียนดีแล้วนะถ้าซ้ำก็ต้องซ้ำมาจากเจ้าแม่นู่นแหละค่ะเพราะแอดลอกเจ้าแม่นะคะ เอานี่นะคะแคปเลยนะคะทุกคนขอให้เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะช่องของเราไม่มีกลุ่มไม่มีเพจนะคะไม่มีบูชาอะไรทั้งนั้นเด้ออันนี้แจ้ง เอฟ ซี นะคะอันนี้แอดให้ด้วยใจจริงๆนะคะไม่ได้แบบมาบูชงบูชาอะไรนะคะก็ยินดีนะคะกับทุกท่านนะคะที่แบบว่าปังนะคะบ่มีบูชาบ่มีเขากลุ่ม ย่านได้ไปกินน้ำเย็นทั้งโรงพักค่ะ บูชาอย่างจุดธูปนี่เราก็จุดตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงเข้าพรรษานี่ต้องติดต้องตามไว้นะคะ เจ้าที่มาแรงค่ะ เข้าพรรษานี่จะได้ตลอดนะคะ เผลอๆพรุ่งนี้นะคะ ต้องเข้าไปดูเลขธูปกันเด้อเดี๋ยวจะหาว่าแอดไม่บอกนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยพรุ่งนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี่จบคลิปพวกนี้เลยแอดสิไปจุดธูปตีใดตีสามเนี่ย <laughs> ดาวปกออกพอดีค่ะ ไปจุดธูป เอาลุ้นดาวปกไปด้วยจุดธูปไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า